การภาวนาเป็นการทำจิตใจของเราให้มีปัญญาอย่างสำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นเราทำโดยความเลื่อมใสทำโดยความฉันทะคือความพอใจทำโดยความพยายามเพื่อได้ รับผลจากการกระทำเพื่อเห็นผลจากการกระทำของเราทำอันใดถ้าเราไม่เห็นผลเกิดความเบื่อหน่ายท้อถอยงานนั้นนั้นก็ไม่ได้รับประโยชน์แต่เราพยายามทำให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ ตามหลักที่ท่านวางไว้ก็ย่อมเห็นผลเมื่อผลบังเกิดขึ้นศรัทธาความเชื่อมัน่นก็เพิ่มขึ้นอีกจิตใจก็น,น้มไปเพื่อปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปปัญญาความรู้ความเห็นจากการปฏิบัติก็ยิ่งขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยสำคัญมาก ปัญญาอันชอบในทางธรรมที่ท่านแนะนำว่าปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาเพราะการภาวนานั่นเราสร้างสติชอบขึ้นมาสร้างความเพียรชอบขึ้นมาสร้างจิตตั้งมั่นชอบขึ้นมา เมื่อเราตั้งชอบแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตที่ตั้งชอบนั่นแหละจกเป็นสัจธรรมหรือความจริงขึ้นมาความจริงคืออะไรความจริงก็คือมีอยู่ในจิตที่มีอยู่ก็คือความสุขและความทุกข์มีอยู่สองอย่างความสงบและความไม่สงบ ทั้งสองอย่างนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ถือว่าเป็นความจริงทั้งความสงบก็จะสร้างปัญญาให้แก่เราได้เหมือนกันถ้าเราไม่รังเกียจถ้าเรามีความเห็นอันถูกต้องเมื่อความไม่สงบเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าความไม่สงบ เมื่อเราไม่ชอบเราก็รู้ทำจิตเฉยๆเพราะความสงบกับรู้ไม่ใช่อันเดียวกันถ้าเราดูให้ละเอียดลึกถึงจิตเดิมแล้วความไม่สงบมันเป็นทางปลายของจิตอันมูลฐานแท้ๆนั่นมันรู้<ม>ความรู้เป็นจิตเดิมความปรุงแต่งนั้นเป็นสังขารมาจากอวิชชาให้เข้าใจหลักอันนี้ เพราะฉะนั้นทุกเป็นปัจจัยที่ไม่ให้ก่อกรนจิตใจไม่ให้สงบเพราะฉะนั้นเรารู้เท่าส่วนทุกเป็นเรื่องของทุกมันก็เกิดขึ้นแล้วมันไม่เที่ยงเราเอาายล,ลักไปใส่มันเลยมันไม่ใช่เที่ยงเมื่อไหร่ถ้าเราเฉยได้สงบได้มันดับขึ้นทันที มันอยู่ไม่ได้แต่จิตใจของเราพอทุก์เกิดขึ้นแล้วมันไม่สงบก็เลยไปกวนต่างคนางก,กานกวนกันไล่กันนี่ก,กันก็เลยมันไม่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นให้เข้าใจแรกแรกมันก็ไม่มีความสุขเหมือนกับเราคาดหมายไว้อย่าไปหมายหวาจะได้อย่างโน้นได้อย่างนี้ ท่านว่าให้ดูปัจจุบันนธรรมนี่พอเรากําหนดบริกรรมพุทธโธพุทธโธเราก็ดูในพุทธโธก็ระวังสิ่งที่ไม่ดีมันแทรกขึ้นมาให้เกิดความรำคาญให้เกิดความตอกวนไม่สงบนี่เป็นเรื่องไม่ดีก็ทำให้จิตใจของเราหลงไปได้ในเรื่องที่ดีก็ทำให้จิตใจหลง เรื่องที่ดีคืออะไรพอพุโทโธพุโทโธมันสบายพอสบายแล้วมันหลอกหลอกไปหลอกไปแล้วเกิดถิ่นน้ำมิทะความง่วงความหลับเกิดขึ้นหลับหายไปเลยลืมภาวนานี่กิเลสมันไม่ใช่ย่อยนะมันฉลาดถ้ามันก่อกวนให้ฟุ้งซ่านจิตเราก็าพุโทโธตึงไม่ไปตามมันมั่นคงนะมันก็เปลี่ยนรูปมาใหม่ มันไม่กอกวนในทางทุกข์เี้มันมาแบบให้เกิดความสุขเกิดความสบายขึ้นมาพอหายใจสบายล่งขึ้นไปพุโทโธพุโทโธเดี๋ยวก็หายลักหลับไปเลยทินะมิทะเรียกอกกจิตโพดผูหดเข้าไม่ทำงานไม่เอาโทระไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้ความเห็นในศัดนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญก็ตามถ้ามันหลับไปแล้วเหมือนกับเราหลับธรรมดาเหมือนกับไม่ได้ภาวนาเลยการภาวนาไม่ใช่หลับและไม่ใช่ฟุ้งซ่านจิตมันอยู่ในระหว่างกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาม,มันฟุ้งก็ไม่ฟุ้งถ้าหลับแล้วมันก็ยังรู้อยู่ยังรู้ตัวยังมีสติ มันมีประโยชน์ที่เรามีสติเข้าไปรู้ตัวนี้เองเพราะฉะนั้นเราพยายามกำหนดทำจิตเป็นกลางกลางอะไรมาก็เฉยเอาเป็นงานที่เรากำหนดที่จะทำออคือพุทธโธจะทำพุทธโธก็ทำถึงแม้ว่าความสบายเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมดาเ่อยาหลับ ถ้าสบายเกิดขึ้นมันจะสงบจะวิเวกจะอย่างไรก็ตามเราก็รู้ว่าความสบายรู้ว่าจิตสงบนี่ก็เป็นผลที่เราต้องการเพราะความสบายนี่เราจะภาวนาอยู่เท่าไหร่ก็ได้จิตจะได้ละเอียดความสุขีะเป็นจิตที่ละเอียดกว่าความทุกข์ความทุกข์จิตอยากกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อจิต มันรวมเข้าสู่อารมณ์ละเอียดแล้วทุกจึงติดตามไปไม่ได้มันสลัดอองเพราะมันหยาบเหมือนกับเครื่องกรองที่เอาหยาบหยาบมันติดไปไม่ได้ผ่ามไปไม่ได้เหลือแต่อย่างละเอียดที่เราภาวนาบริรตมพุทโธพุทโธเหมือนกับเครื่องกรองนี้เองเหมือนกับกรองจิตให้ละเอียดนี่เอง ถ้าเราอยู่สติอยู่ในเครื่องกรองพุโทโธพุโทโธซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเราจะรู้ได้ว่ามันคอยละเอียดจริงๆมันไม่หยากเหมือนแดกแรกยิ่งละเอียดไปละเอียดไปก็ถึงความสงบเนถ้อตาเราต้องการหลักต้องการฐานจิตให้ได้ความสงบได้กำลังเสียก่อนผู้ที่ฝึกอบรมใหม่เอากำลังความสุกก่อน ถ้าได้ความสุขความสงบมีกำลังดีแล้วศรัทธามันก็มากขึ้นความเพียรก็เพิ่มขึ้นมันยึดมัน่นสติตั้งมั่นขึ้นมันไม่ผิดทางทีนีเหมือนเราจำทางใดแน่นอนเนะทีนี้เราจะพิจารณาปล่อยจิตเพ่งยกยิบยกอะไรพิจารณากรรมาฐานอะไรมันก็ไม่หลงมันไปตามธรรมที่ชอบ มันไปตามความเห็นชอบไปตามความดำริชอบขึ้นมาเพราะมันได้หลักมันได้ร่องได้ทางแล้วจะหมุนไปเท่าไหร่มันก็ไม่ผิดมันไม่เคลื่อนคลาดจากความจริงเพราะไม่ถึงสัจจะความจริงคือทุกข์เราก็เห็นจริงๆเมื่อจิตสงบแล้วได้ความสุขเราก็เห็นความสุขจริงๆ ทุกขายไปเห็นจริงเมื่อเราได้ความจริงจากจิตสงบชนิดแล้วปัญญาชนีดมาค้นหาสิ่งที่ทำไม่ให้สงบคืออะไรกิเลสเนี่ยปัญญามันจะไล่เผากิเลสมันดังเกียกกิเลสมันไม่ชอบกิเลสชนิดไปเห็นกิเลสก็เป็นกิเลสจริงๆมันเคยหลอกมานักหนาเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติมาถึงขั้นวิปัสสนาแล้ว มันโลดโผนในเรื่องกิเลสมันทรมานมาหลายภพหลายชาติที่มันก่อกวนที่มันหลอกลวงที่มันทําให้เราเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นท่านึ่งพิจารณารุกเข้าไปจะเข้าไปพิจารณากิเลสมันอาศัยอะไรอาศัยขันก็เห็นขันหนิดต,ตามความเป็นจริงขึ้นมา ขันที่สัญญาอารมณ์ที่มันดอกสำคัญผิดว่าจะได้ความสุขจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อเราพิจารณาแล้วไม่ได้อะไรนี่ไม่มีอะไรได้สักอย่างถ้าเราได้แล้วถ้าเรามีแล้วเหมือนกับความคาดฝันแล้ว เราก็ไม่ต้องทุกข์เพราะทุกอย่างเราเคยมีมาแล้วทำไมจึงยังทุกข์อยู่นี่นี่เป็นพยายี่ว่าไม่ได้อะไรเงินทองเราก็เคยได้แล้วบ้านช่องเราก็เคยได้แล้วเครื่องแต่งตัวเครื่อตงตกแต่งอะไรทุกอย่างเราก็ได้มีมัดมาแล้วมีมาแล้วไม่ใช่วา่าเราไม่เคยมี ที่นั่งที่นอนอันสวยงามประดับประดาเราก็เคยเอามาประดับประดาทุกอย่างถ้าสิ่งเหล่านี้ให้เป็นของเราจริงๆบำรุงให้เกิดความสุขจริงๆนลททำไมถึงเวลานี้ถึงเป็นอย่างนี้นี่คำสอนพระพุทธเจ้าแน่นอนเหลือเกินเราจะเห็นคำสอนพระองค์ชัดว่าไม่ควรยึดไม่ควรถือนี่เราจะได้อิ่มก็เพราะเราเห็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่เราได้มาแล้ว เราเคยมีมาแล้วมันหายไปไหนหมดไม่เหลือในจิตใจเลยเวลาพุกขึ้นมาเราลึกหาม,มันไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราแม้แต่น้อยเราไปยินดีไปสนุกสนานเพลิดเพลินเรามีสิ่งน,นั้นเรามีสิ่งน,นี้เราได้อันนั้นเราได้อันนี้เลยไปหลวงเพลิดเพลินให้เวลาหมดไปหมดไปเฉยๆแท้จริงถ้าเรามาดูจิตแล้วมันเหนื่อยมากเพราะมันเป็นภาระ มันวุ่นวายมากเรารู้ว่าเป็นภาระเรารู้ว่าวุ่นวายเมื่อจิตของเราสงบละเอียดเนี่ยเรากลับมาดูแล้วจึงหรอโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เองน่าสลดสังเวชทีนี่ทีนี่จิตมันจะพอก็พอตรงนี้ถ้าเราพอแล้วไม่ใช่เราไม่เคยได้ไม่ใช่เราไม่เคยมีโกรธเราก็เคยโกรธมาแล้วควรจะพอียทีโลกเราก็เคยโลกมาแล้ว ตะเกียดสก,กายมาแล้วหลงเราก็เคยหลงมาแล้วอะไรกิริยาต่างๆจากความโลภความหลงเราก็ตะเกียดสก,กายมามาพอแล้วควรพอเสียทีตอนนี้เราจะพักผ่อนตอนนี้เราจะจะอิ่มเสียทีวัตถุภายนอกพอแล้วเรารักษาดสามาพอแล้วบำรุงก็บำรุงมาพอแล้วบำเรอก,ก็บำเรอมาพอแล้ว ตอนนี้เราจะรักษาใจตามคําสอนพระพุทธเจ้าเราจะรักษาใจให้ผ่องใสให้สะอาดให้สงบไม่เอาใจนี่ไปคลุกคลีกับของที่วุ่นวายกับของที่สกปรกของที่มีหม่องเราจะรักษาตจใจอย่างเดียวตามคําสอนพระพุทธเจ้า,าตั้งใจดูใจรักษาใจสร้างสติขึ้นมาให้ใจมีที่พึ่ง ที่ยึดคือพุทธโธหายใจเข้าทำใจให้สบายไม่สบายแล้วก็เอาความสบายบรรจุเข้ามาเอาความดีเข้ามาตัดออกสิ่งที่มากบกวนจิตใจอย่างมันจะส่งไปอย่างอื่นเราก็ตัดออกตัดออกเ,า,กเอาเฉยบอกว่าเราพอแล้วเราไม่หลงอีกแล้วความหลงเราก็พอแล้วปรุงแต่ง คิดนึกเราก็พอแล้วความสงบนี่แหละเราอย่างยังไม่มีเพียงพอสตินี่แหละเรายัางไม่พอสมาธินี่แหละเราไม่พอเพราะฉะนั้นเราจะเจริญสติเจริญสมาธิให้จิตใจสงบนี่เป็นงานของเราเรามุ่งมั่นทำงานอันนี้ภายในจิตใจทำงานนี่ งานเฉพาะสติปัญญาภายในจิตใจเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราพยายามสร้างงานขึ้นมาด้วยสัมมระทานคือความเพียรชอบงานของจิตใจความเพียรอันชอบสังวรปรทาน เพียรสำรวมรักษาใจคือเอาสตินี่เองรักษาใจสำรวมระวังใจไม่ให้จิตใจเนี่ยไปปรุงแต่งคิดนึกในเรื่องอย่างอื่นนอกจากงานที่เราให้ทำเรียกว่าสังวรสำรวมรลึกด้วยความสำรวมด้วยความรู้ตัวไม่มันเคลื่อนจากที่นึกให้สบาย จงวนไม่ให้อารมณ์ที่ไม่ดีมันสร้างขึ้นมาในใจคิดขึ้นมาในใจอนุรักษณาประทานเพียรรักษางานที่เราทำไม่ให้ทอดทิ้งไม่ให้เผลอเช่นแดีพุโทโธพุทโธเพียงรักษาพุโทโธไว้ในใจพุโทโธไม่ใช่ความทุกไม่ใช่ความเดือดร้อนพุโทโธเนี่ยคือความรู้ ความสุขพระพุทธเจ้าพระองค์สงบพระพุทธเจ้าพระองค์มีความสุขพระพุทธเจ้ามีจิตผ่องใสสะอาดเพราะฉะนั้นพุทธโธนี่เป็นคุณธรรมที่มาอบจิตเหมือนกระเอาของหอมมาอบจิตให้หอมเรียกว่าอบเรียกว่ารมรมไม่ให้เหมือนเข้ารมเหล็กมาให้สนิมขึ้นแล้วก็เอาพุทธโธกันจัดไม่ให้ กิเลสขึ้นมาในจิตใจคำว่าอบรมเราต้องเข้าใจนะเอาพระพุทธเจ้ามาอบจิตใจของเราจิตใจไม่ดีพอมารมให้มันดีเหมือนกับธรทมของพระองค์เรียกเอาธรรมที่ดีมาอบมารม,อ,มอยากพึงว่าไม่เห็นอะไรไม่ได้อะไรก็ได้ที่เราได้ไปนึกได้รู้อยู่นั่นแนหะเพราะเราไม่ต้องการอะไรแล้ว พอได้เวลาสิ่งใดที่เราปรุงแต่งขึ้นมาได้มันก็ไม่เทีย่ยงจะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเราจะไปปรุงหาอะไรสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่อีกเราเคยได้แล้วพอแล้วของที่มันเป็นเองอยู่พุโทโธในใจนี่แหละรักษาไว้พุโทโธก็ตัวใจนี่เองผู้รู้นี่เองไม่ใช่อื่นไกล เอาจริงๆนะก็ใจผู้รู้ที่เรารู้นี่แหละถ้าผู้รู้นี่ไม่วอกแวบกบไปที่ไหนอยู่เที่ยงแล้วมันจะสว่างนะซึงมันไม่สว่างก็เพราะวอกแวบกบถ้ามันสงบได้เหมือนกับแสงเทียนที่ไม่มีลมพัดนี่มันก็สว่างเที่ยงถ้ามีลมพัดนวก็วอกแวบกบวอกแวบกบ มันสว่างไปทั่วถึงเราพอใจเพียงแค่นี้จะได้ความสุขม่ภาวนาเรียกว่าความเพียรสํารวมให้รวมอยู่ในพุทธโธสังวรประธานอนุรักษณาประธานเพียรรักษาให้ความรวมนะาหยู่ตรงนั้นภาวนาประทานเจริญสติระดุด พุทธโธอยู่ตรงนั่นแหละเ,เรียกว่าภาวนาให้เพียรภาวนาเรียกว่าภาวนาประทานอ,อนุรักษณาประทานเ,เพียรรักษา,เ,าเพียรรักษาพุทธโธให้อยู่ในนั่นโออันหนึง่งข้ามไป สังวรรับทานเพียรสารวมจิตอยู่นั่นปหาณประทานเพียรละสิ่งที่มีอยู่ในจิตสิ่งที่ไม่ดีที่มีอยู่ในจิตพยายามปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีรู้สึกว่าไม่ดีในจิตในใจก็อย่าไปเกี่ยวข้องมันให้เฉยตัดขาดไป เอาความดีมาแทน,นกำหนดอยู่ในที่เดียวสน,นั้นะเรียกว่าเพียรชอบนี่เ็นเรื่องความเพียรเป็นตัวอารยาสะสัตว์เป็นของจิงอย่างประเสริฐเรียกว่าสัมมาวายามะคือเพียรพยายามชอบก็เพียสรสํารวมจิตนั่นเอง ระวังจิตนั่นเองอย่าให้มันเผลอปานรภทานละนิวรณ์กามมฉันทะพยาบาทถิณมิทะว่วงเหงาหานอนไม่เอาจิตพยาบาทเรื่องเก่าแก่ที่เคยมีแลวก็ตัดถ้ามันขาดเลิกยกเลิกที่มีใครมีเวรกับใครใครที่ไหนเรื่องอะไรที่มันสะสมไว้ชัระออกให้หมด ความฟุ้งซ่านรมคในอารมณ์มต่างๆล้วก็ละพยายามไม่เอาตัดออกวิตกกิจฉาอันปรึงความสงสัยกลัวจะเป็นอย่างนั้นสงสัยเป็นอย่างนี้เราก็ตัดออกเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าแล้วเราไม่สงสัยในปฏิบัติพระพุทธเจ้าไม่ได้หลอกลวงพระองค์พ,นพ้นทุกข์เพราะพระองค์ปฏิบัติอย่างนี้นะก็ มีผู้ได้ความสุขมากต้อมากแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งไหนี่ษีทองให้ละประาร,ประทานละให้หมดภาวนาประทานเพียพรพยายามภาวนาอน,านุรักษณาเพียรรักษาตามรักษาจิตทิฏภาวนาเนี่ยไม่ให้มันเสื่อมให้มันเข้าละเอียดสงบละเอียดไปตามระดับนี่ รักษาให้มันเจริญดียิ่ง,งขึ้นไปกุศลที่มีแล้วในจิตกร็รักษาอย่าให้มันเสือ่อมกุศลที่ยังไม่เกิดก็ภาวนาทําเพิ่มกำลังขึ้นมาขึ้นมาอี่เรียกสัมมาวายามะาเพียรชอบมันพระองค์ให้เอาตรงนี้เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วพยายามเจริญสัม สมรประิานเพียนชอบนี่ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในภาวนาให้จิตสงบตังมัน่นจากนี้ไปควรอธิบายต่อ